คุณแม่มันมันธนานะครับ ที่อยู่กรุงเทพนะครับ คุณแม่ ก็ขอให้คุณแม่โชคดีนะครับ คุณแม่รวยอยู่แล้วนะครับ ก็ให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปด้วยครับเด้อคุณแม่ มันธนาจากกรุงเทพนะครับ ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ สาธุเด้ออายเด้อมารับเอาเด้อครับ อาหารเอามาถวายให้เด้อ งวดหน้าก็ขอให้โชคดีดีอีกเด้ออายเด้อ อายบุญมีเพิ่นเขียนให้สี่ สองเก้านะครับ เมื่อได้มาถึงอายบุญมีนะ ก็จะขออายบุญมีให้ไปตำเล่า นะครับพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ที่สามนะครับ อาย ขอโชคตำเล่าเด้ออายเด้อบ่ค่อยได้ขอกับอายบุญมีนะครับส่วนมากขอกับญาสงานะครับ วันนี้จะขอกับอายบุญมีนะครับ ตำลาวพรุ่งนี้นะครับ วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับให้เขียนใส่ถูกมาคือเก่าเด้ออายเด้อ บ่ค่อยได้ขอตำลาวของกับอายบุญมีนะครับ วันนี้จะขอตำลาวกับอายบุญมีนะครับ ให้ไปตำลาว มื้อวันจันทร์นี่เด้ออายเด้อ วันจันทร์ที่สามมีนาคมนะครับ วันนี้กับพกมีดมา ปอกให้เพิ่นอย่างดีนะครับ มาซับแตงโมให้เพิ่นนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่านะครับ ให้ซับแตงโมเพิ่นเด้อถ้าเอาถวายเป็นหน่วยเพิ่นจะกินบ่ได้ แอดมินก็เลยพกมีดมานำนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ว่าไอ้บุญมีนะครับเป็นจะเขียนให้ตัวใดนะครับให้ไปตำลาวเด้อไอเด้อในวันจันทร์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวก็จะไปขอกับงานงานนะครับว่าเลขเพิ่นจะเขียนให้ตรงกันบ่นะครับ กินก้อยขม ส้มตำให้ยิ้มอิ่มแล้วก่อนเด้ออายเด้อคอยเขียนให้ สูบยาพร้อม ต่อยาสูบให้พร้อมเลยเด้ออายเด้อ อ่ะกินข้าวแซ่บๆซะก่อน กินกับก้อยขม ส้มตำไก่ย่างนะครับ เฮ้ยสบชัดแท้เหรอ เอาชัดๆเด้ออายเด้อ ใช่เลขแปดนะครับเนี่ย เขียนให้ชัดๆเลยเด้ออายเด้อ หายไปตำเล่า มืออื่น วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจะจำวันที่ผิดเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอ้ายบุญมีเขียนให้นะครับสี่สองเก้านะครับ ก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับ ตัวแรกน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ เดี๋ยวหลังจากขอกับอ้ายบุญมีเสร็จนะครับเดี๋ยวแอดมินก็ จะนำนะครับ แอดมินเตรียมมาสองผ้านะครับอันนี้ผ้าของย่าสง่านะครับ ให้ย่าสง่าเพิ่นถาดสีชมพูนะครับ กับพร้อมเครื่องสำอางนะครับอัชโดนะครับแป้งมีแป้งมีหวีมีลิปสติกนะครับกระจกอยู่หน้ารถนะครับยังไว้ลงมาอยู่ด้วยครับเด้อ กระจกบานใหญ่นะครับมาถวายให้กับย่ายาสง่านะครับ คนงามสาวซาสาวสาคนงามนะครับ เดี๋ยวอายเป็นเขียนให้สักก่อนนะครับเนาะ แต่ตัวแรกนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับเป็นเลขแปดนะครับ เอาชัดๆเด้ออายเด้อ เป็นเลขอะไรเนาะตัวที่สอง เป็นเลขหกหรือเปล่าครับ ไม่หกก็ห้านะครับ ตัวที่สองนะครับ ซอยกันเบิงเด้อครับเด้อ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของอ้ายบุญมีนะครับ ให้ไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับ วันจันทร์ที่สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นเลขหาอยู่บ่อาย ระบบสัตว์ ตัวแรกน่าจะเป็นเลขแปดนะครับ โตสุดท้ายเอาชัดๆเลยเด้อ ลูกหลานแห่งปึกแห่งหนาอยู่ แปดห้าหรือแปดหก มาดูตัวที่สามนะครับ สมชัดแท้ไอ แปด แปดหกแปดหรืออาจจะเป็นแปดห้าแปดนะครับ พิจารณาด้วยครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางของอ้ายบุญมีนะครับให้ไปตำลาวพรุ่งนี้นะครับ รอติดตามนะครับสำหรับตัวเลขของคุณย่าสง่านะครับคนงามสาวซานะครับเพิ่นจะเขียนให้ตรงกันบอนะครับ อ่ะซอยกันเบิ่งนะครับเด้อแต่สายตาแอดมินเห็นเป็นเลขแปดตัวแรกนะครับตัวที่สอง น่าจะเป็นเลขหกนะครับไม่หกก็ห้านะครับ แปด หกแปด หรือว่าอาจจะเป็นแปดห้าแปดนะครับ สาธุเอาเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตำลาวของอ้ายบุญมีนะครับวันนี้แอดมินก็ได้นำมาถวายให้เด้อครับเด้อ ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำลาบขมนะครับ พร้อมผลไม้นะครับ มีกล้วยสุกนะครับกับแตงโมนะครับ สาธุเด้ออ้ายเด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ พรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบคุณคุณเบนซ์อีกครั้งนะครับกับคุณแม่มันธนานะครับ ก็ให้ทั้งสองท่านนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ จะไปถวายต่อให้กับคุณยาสง่านะครับ เพราะว่าแอดมินเฮ็ดไว้เป็นสองชุดนะครับ ยาสง่าวันนี้นะครับได้เครื่องสำอางด้วยนะครับ ชุดเครื่องแป้งนะครับ เอาย้ำตัวเลขของอ้ายบุญมีอีกครั้งนะครับ แปดหกแปด หรืออาจจะเป็นแปดห้าแปดนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อขอให้โชคโชคมันหมานนะครับสวัสดีครับ